สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องงานการไม่ทำนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP สั้นๆ พิเศษนะครับ พอดีว่าในกลุ่ม Monkey 125 Thailand นะครับเขาก็จัด meeting กันนะครับที่ TAKA TOWN นะครับ ตรงสุขุมวิท 39 นะครับ ไปดูรถสวยๆ ด้วยกันนะ ผมก็ยังไม่เคยเจอ Monkey ที่เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ ตื่นเต้นมากๆเลย
ไปครับ เดี๋ยวออกเดินทางกัน แล้วเดี๋ยว ไปเจอกันที่งานเลยแล้วกันนะครับ เริ่มเดินทาง สู่ TAKA TOWN นะครับ จุด meeting ของเราวันนี้ ก็วันนี้นะครับที่ผมไปนะ ผมก็จะมี สติกเกอร์นะครับ เป็นที่ระลึกจาก ช่องงานการไม่ทำนะครับ ก็เป็นสติกเกอร์ที่ผมกับ น้องอาร์มนะครับ น้องอาร์มช่อง RP Racing นะ ที่ได้ช่วยกันออกแบบขึ้นมานะครับ ก็ขอขอบคุณน้องอาร์มด้วยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ต่อไปถ้าเจอผมที่ไหนนะ ก็ เข้ามาทักทายแล้วก็ขอสติกเกอร์ที่ระลึกไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์รุ่นที่1นะครับ ที่ผมทำมานะ ต่อไปในปีต่อๆไปนะครับ หรือว่าถ้ามีโอกาสนะ ผมก็จะทำลายใหม่ๆออกมานะครับ
Always had a way to make it work and find another route. Always had a way to make it work and find another route.
ไม่รู้ว่าที่งานตอนนี้คนจะเยอะหรือยังนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีแล้วนะ เพราะว่า ผมดูในกลุ่มก็มี ประมาณ5 โมงกว่านะครับ <laughs> ก็มีคนถ่ายรูปไปแล้วนะว่าแบบถึงงานแล้วอะไรเงี้ยคนแรกนะ แต่จริงๆแล้วงานเขาก็นัดประมาณ2 ทุ่มนู่นแหละครับ แต่ว่าด้วยที่จอดข้างในงานอ่ะ มีจำกัดครับ ก็เลยคนก็เลยรีบมากันเนาะ อ๋อ นี่ไงเราเจอพี่ๆมังกี้แล้วนะครับ นี่ไงข้างหน้า นี่นะครับ เราก็เจอมังกี้แล้วนะ ดูดิ รถพี่เขาโคตรเท่เลยนะ ก็เดี๋ยวเราขับตามพี่เขาเข้าไปเลยแล้วกัน
Always had a way to make it work and find another route. Always had a way to make it work and find another route. Always had a way to make it work and find another route. Always had a way to make it work and find another route.
นี่นะครับบรรยากาศงานก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปสัมภาษณ์เจ้าของรถกันดีกว่านะครับ
Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure you're not needed, show you the door. But what's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in your core. Buying, buying, yeah, what for? But do what I need to, always sure.
รถพี่อาร์ตทำอะไรมาบ้างครับเนี่ย
ก็เป็นลูก53ร่างเดิม
โอ้หมายถึงว่าพี่เขาเป็นคนที่เที่ยวต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับขึ้นเขาขึ้นดอยนะแล้วก็ดูยางครับยางเป็นยางซิ่งนะ
ใช่ ใช้ยางแบบนี้เลย ขึ้นเขา
ดูนะ โอ้คือสุดยอดจริงนะครับแล้วก็เป็นลูก53ใช่ไหมพี่แล้วก็
ใช่
มีอะไรบ้างครับที่แบบ
ก็ปกติอย่างเงี้ยเลยครับก็เป็นเครื่อง ขึ้นมาหน่อยให้มันมีแรงขึ้นเขาได้
ครับ
เพราะผมไปส่วนมากแล้วอะจะ ไปสองคนกับแฟน
อ๋อครับ
เพราะมันต้องซ้อนสอง
คือ หมายถึงซ้อนสองแล้วก็
ใช่
พากันขึ้นดอยอย่างนี้เหรอครับโอ้สุดยอดสุดยอดมาก
ใช่ครับ โอ้ ไปเขากระโจมผมก็ขึ้นสองคนเลย
โอ้สุดยอดจริงครับนี่น่าจะเป็นของแต่งที่เป็นไฮไลท์นะครับมาดู
<laughs> กระจกน่ารัก <laughs> กระจกจิ๋ว
นะ เนี่ยดูดิเท่านี้เอง
เอาไว้กัน
นี่นะดูไว้นะครับ
ถือว่าถูกกฎหมายมีกระจกติดถูกต้อง
สุดยอด ครับ
ตำรวจไม่จับ
อันนี้ผมบอกพี่เขาไปแล้วนะครับว่าเดี๋ยวรอบหน้านะครับ น่าจะเป็นเดือนหน้านะเดี๋ยวจะขอไปแจมพี่เขานะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะมันแค่ไหนนะเดี๋ยวขออนุญาต ให้สติกเกอร์ที่ระลึก กับพี่เขานะครับ
โอเคเลยผมจะมาขอสติ๊กเกอร์พอดีเลยเมื่อกี้
นี่นะครับอันนี้
ให้ผมถือหน่อย ผมว่าจะมาขอสติ๊กเกอร์พอดีเลย
ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ได้แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันครับผม
ได้ครับสวัสดีครับ
ครับ
Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure. You're not needed, show you the door. What's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in the core. Buying, buying, yeah, what for? But do what I need to, always sure. Boring, never been that. I get paid, bro, just to relax. Yeah, more money now, yeah, more tax. Sorted it now, don't worry about that. Boring, yeah, I've never been that. I get paid, bro, just to relax.
ตรงโลโก้นี่เป็นสติกเกอร์ป่ะครับ
ใช่ครับจะมีตรงนี้ที่เป็นสติกเกอร์ครับ
อ๋อ ครับ
เราเลือกเราคิดแบบในหัวเราใช่ป่ะแล้วเราก็บอกเขาว่าเราอยากได้คอนเซ็ปต์ประมาณนี้
ครับ ครับ
เขาก็จะร่างแบบให้เรา
อ๋อครับแต่สวยมากๆเลยพี่
Flexing, yeah, but your soul is empty. Dripping in diamonds, Fenty. Dripping in vibes, got plenty. Got the technique, yeah, like Jet Li, ow. One little chop like pow. One little hit like wow. Living for the now, live for the sound. Nice for the dollar, but I'm making a pound, yeah.
พี่ภูมิมาจากแถวไหนครับเนี่ย
อยู่แค่นี้ครับโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยครับข้างหลังเนี่ยครับ
แสดงว่าขี้โกงนะครับ มาใกล้ด้วยนะ แนะนำรถนิดนึงครับพี่ทำอะไรไปบ้างครับผม
หลักๆก็มีเปลี่ยนท่อเปลี่ยนโช้คครับแล้วก็แฮนด์ แล้วก็
อืม
อะไหล่กระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆครับ
ครับแต่ก็หมดหลายบาทเหมือนกันใช่ไหมครับ
<laughs> เอาเรื่องอยู่ครับ
<laughs> เหมือนเดิมนะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับครับ ใช่อันนี้เอาเก็บไว้ให้แฟนพี่ด้วยก็ได้ครับครับครับ
ขอบคุณครับพี่
Worry about that. No, don't worry about that. Worry about that. Worry about that. Like, no, don't worry about that. Something. Worry about that. No, don't worry about that. Worry about that. Worry about that. Like, no, don't worry about that.
แล้วรูปอ่ะมันไปอยู่กับเพจไหนอ่ะเพจ
อ๋อของผมมาทำแบบอิสระครับพี่พอดีผมทำช่อง YouTube ของตัวเองยังไงฝากสติกเกอร์ด้วยนะพี่
อ๋อได้
อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่วาดจากตัวผมเอง ครับผมทำช่องชื่อนี้ครับ
เดี๋ยวผมไปติดตามนะ
ขอบคุณครับ รบกวนด้วยนะครับ ครับ
อันนี้เหมือนกับเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับปกติ
ไปแบบว่าขึ้นเหนือ
ใช่ปกติผมขี่มังกี้คนเดียวก็ขี่ออกทริปที่แบบเป็นพันโลอะไรอย่างเงี้ยพี่ไปคนเดียว
ลงใต้ไป อ๋อ ก็ว่าอยู่แล้วก็เอาเต็นท์ไปกางอะไรอันนี้
ใช่
ตัวพี่เลยนะ
ใช่อันนี้ก็คือผมเลย
ผมก็ว่าอยู่ท้ายนะ
ครับ
เยอะเลย
ครับ
เวลามีงานเราก็ขับไปคนเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
หรือว่าก็มีพักพวกด้วยเหรอ
ไม่มีไม่รู้จักใครเลยครับพี่ครับส่วนมากก็ไปไหนมาไหนคนเดียวครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ดีเลย
ครับยังไงฝากแจกเพื่อนๆพี่ด้วยนะครับผมไม่กล้าเดินเข้าไป
ได้
ครับไม่
บิว เขาฝากแจกหน่อยที่ช่องของเขา ช่องของเขาฝากแจกเลย
ครับอันนี้ช่องผมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาคลิปรถพี่ๆไปลงนะครับ ครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ
เดี๋ยวขับ
พี่ได้ยังครับ
นี่ไปกับเขาไหมเขาขับคนเดียวขึ้นเหนือลงใต้ทำแล้วไปเป็นที่คนเดียวอ่ะ
ได้ยังครับ ครับครับ
เขาขับ
เปล่าครับรถมังคีแบบพี่เนี่ยแหละครับครับ
พี่ลองดูก็ได้ไปติดตามเขาเนี่ย
Hello, something real, something raw, not accidental, no, I'm sure you're not needed, show you the door. What's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, but a ball, lying, lying, nothing in the core, buying, buying, yeah, what you for? Do what I need to, always sure, oh. Fuck off.
ไปลงใต้10 วันเลยครับ
ก็ตียาวเลยไหมหรือว่า
ตียาวเลยครับแต่ว่าจะแวะขากลับครับแต่ขาไปก็คือมุ่งระนองก่อนครับ
ระนองก่อนเลย
ยังไงขออนุญาต
อ๋อขอบคุณครับ
ครับ ครับ
อ๋อลุงระนองก็เที่ยวโอ้จะ10 วันนี้ก็ล่อหมดเลยมั้งเนี่ย
ใช่ครับ
มีสติกเกอร์ช่องไหมครับ
มีครับ
เพิ่งดูเมื่อวานเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็คือวาดจากตัวผมเลยครับ
ขอรูปหนึ่งครับ
ทุกคนรู้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจอคนนี้มาแล้วครับขึ้นมาเลยครับช่างภาพเราเองนะครับ ทำช่องอะไรอยู่ครับเนี่ย
ทำชื่อช่องงานการไม่ทำครับ
โอ้ช่องงานการไม่ทำช่องเดียวกับผมเลยไม่เคยทำงานเลยโอเคครับถ่ายรูปครับ
ฝากพี่ไว้ด้วยนะครับ
ขออนุญาตนะครับ ว่าจะเข้ามาทัก โอเคครับพี่
ขอบคุณครับ
ติดตามเพจพี่อยู่
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ ได้เลยทักมาได้เลยครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 5:50 นะ ดูนะครับบรรยากาศในงาน ก็ยังมีคนอยู่อีกเพียบเลยนะครับคึกคักมากนะมีทั้งแบบ KSR นะครับแล้วก็ เป็นรถมินิไบค์นะครับทั้งหมดนะส่วนมากจะมารวมตัวกันวันนี้เลยนะครับคนยังอีกเพียบเลยนะครับยังแจกของรางวัลไม่หมดเลยนะ ในงานวันนี้โอ้โหแบบของรางวัลเยอะมากนะครับโอเคครับก็บรรยากาศในงานของงานท้าย39นะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมก็จะ เตรียมตัวกลับแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มง่วงนอนแล้วนะไปครับยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปด้วยภาพบรรยากาศช่วงท้ายๆของงานท้าย39แล้วกันนะครับงานเจ๋งมากๆเลยนะครับไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกัน สักครู่ครับ สวัสดีครับ สักครู่นะครับ เปล่าเหรอครับ ผมมาจากตรงทองหล่อครับ ขอบคุณครับ ฮ่าฮ่า แอลกอฮอล์เรารอดสบายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ดื่มนะครับ ปกติก็เป็นคนไม่ได้ดื่มอยู่แล้วนะ ไปไหนตอนกลางคืนก็สบายใจนะครับ